อันนี้ข้ามไปได้ใช่ไหม เข้าไปที่เซเว่นได้ไหม ได้ ครับทุกคน อ่ะก็เดินซื้อของนะทุกคน จะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ น้ำท่วมเลยครับทุกคนอ่ะ โอเคนะครับ เราก็มาเลือกซื้อของทุกคน อ่ะ เนี่ยครับ น้ำ กี่บาทนะครับทุกคน ประมาณนี้กันเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ฝนตกเยอะนะครับทุกคน8 บาทนะครับ น้ำราคา13 บาทใช่ไหม13 บาทนะครับทุกคนก็ ประมาณนี้ อ่ะ นะครับ นี่ครับทุกคน อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน นี่ครับ
โอเคนะคะ13 บาทค่ะ
13 บาทเนาะ แบงค์นี้วิ่งนี้
มีบัตร member ไหมคะ
มีครับมีครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าเดียวกัน
แป๊บนึงนะทุกคน
ไม่อันนั้นเจ้าเดิม
626 ใครโทรมาได้นะทุกคน อ่ะ
7 บาทเงินทอนค่ะ
ขอบคุณครับ
ใส่ถุงไหมที่ใส่ให้
ไม่ครับไม่ครับไม่เป็นไรครับ ครับผม ซื้อน้ำเรียบร้อยนะทุกคน อ่ะ อ่ะ ก็
เอาเถอะ
เอาสวยเหรอ
เอาสวย ที่นู่นน่ะ
โอเคโอเค
ตกก้อน8 บาทแล้วทิชชู่อ่ะ
ทิชชู่เหรอ
เออก็ให้ไป70นะ
อ๋อพอดีซื้อน้ำไป
มันก็ต้องเหลือซื้อทิชชู่ด้วยเดี๋ยว
โอเค
เอาทิชชู่ร้าน20ก็ได้ไป
โอเคโอเค ฝนตกเยอะแยะเลยครับทุกคนท่านผู้ชม อ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ฝนตกครับทุกคน อ่ะ เป็นยังไงไม่รู้ครับฝนโคตรตกเลยครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อนนะครับ อ่ะ ฝนตกแล้วโทรศัพท์แล้วครับทุกคน พี่ครับเอาข้าว8 บาทครับ2ถ้วย2ถ้วยครับ ครับ ครับครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ครับผม ครับ
ข้าวหอมสามถ้วย
เนี่ยฝนตกใส่แว่นนะทุกคน อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บตังค์แป๊บนึงนะครับ ท่านผู้ชมฝนกันด้วยนะครับ เกือบฝนตกเลยครับทุกคนแถวมีนบุรีนะครับแถวดินแดงแถว กรุงเทพกรีฑาเนี่ยฝนตกหรือเปล่านะทุกคนฝนตกเลยนะครับทุกคน ก็มาเลือกซื้อของนะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวขอวางแป๊บนึงนะครับ มาเลือก ทิชชู่เปียกนะทุกคน แว่นเกือบเปียกเลยอะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรครับทุกคน แว่นเกือบเปียกนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเฮียตีนะครับ ฝนเกือบตกครับ ฝน พี่ครับเท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
ฝนตกเลยเนาะ
ใช่
ถ่ายคลิปอยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ ไม่รู้ทำไมฝนเกือบตกนะทุกคนงงไปหมดเลยนะครับเกิดมาพายุก็เข้านะครับ อ่ะ ก็เลยต้องถอดแว่นออกนะทุกคนท่านผู้ชม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ช่อง เปิ้ล Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อ่ะ ฝนเกือบตกเลยอ่ะทุกคนอ่ะดูดิฝนยังไม่หยุดตกเลยนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน ซื้อมาเรียบร้อยนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ
ทำไมไม่เอาทิชชู่แห้งมานี่มันทิชชู่เปียก
ทำไมอ่ะ
แบบแห้งเลยอ่ะ แบบแห้งดีป่ะ
มี
ไม่เอาแบบแห้งไหมพ่อ
ก็เอาแบบ
นี่มันเปียก
เปียกอ่ะ แบบเปียก
เอาแบบแห้ง
เอาแบบเปียก
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนไม่ได้
โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวส่ง QR code นี้เข้าไป
ทำไมจะตะโกนลั่นในคลิปเลยไง คลิปมีคนดูอยู่นะ
ครับ QR code คือ
เกี่ยวโค้ดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวส่งมาให้
เนี่ยครับทุกคน นะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายกันหน่อยนะ FC ทุกท่านนะ ทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมกำลัง เขาเรียกว่า กำลังกลับบ้านนะทุกคนเนี่ยฝนตกเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับ คือเขาให้ผม ซื้อทิชชู่เปียกใช่ไหมแต่ว่าจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไม่ได้นะทุกคน ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงนะครับมันเปลี่ยนไม่ได้นะ เขาบอกว่าห้ามเปลี่ยนนะครับ คือจะทะเลาะกันในคลิปไงนะทุกคน ทะเลาะกันในคลิปก็อายเขานะ เรื่องผมก็เป็น เจ้าประจำไรเดอร์นะครับ ผมก็เปลี่ยนให้ไม่ได้นะ เปลี่ยนให้ไม่ได้ผมไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนนะ ก็จะประมาณนี้เพราะว่าคุณซื้อแล้วนะ ก่อน โอเคไหม โอเคเนาะ เราก็มาไลฟ์แบบนี้นี่แหละนะครับทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ โหน้ำเทกระจาดเลยนะทุกคน ฝนนะเกือบตกเลยนะทุกคน ดีนะฝนตกใส่แว่นผมยังถอดออกเลยนะทุกคน ก็จะ ประมาณนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ไม่รู้ทำไมฝนมันลงนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ฝนน่ะเกือบลงนะครับแต่ว่า ตอนนี้นะครับ เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับ เนี่ยครับ คือ ตอนนี้ นะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะก็จะ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นให้ดู เป็นภาพเลยนะทุกคนภาพ ฟ้าร้องอ่ะทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าฝนมันเกือบตกแล้วไงนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ เข้ามาที่เรียบร้อยเนาะ แม่มีอะไรส่งอีกไหมอ่ะ มีเหรอ ดูดิฝนสาดใส่ผมเลยนะครับทุกคน ท่านผู้ชมนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ สู้แดดสู้ฝนก็ไม่ได้หรอกจ้านะทุกคน จำไว้ให้ดีคำคมนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกมากผมเลยต้องถอดแว่นนะทุกคน เนี่ยครับทุกคน อ่ะ เนี่ยกำลังทำอยู่นะทุกคน อะไร
ไม่ทาย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายตัวเอง นะแม่ ถ่ายตัวเองนะแม่ ถ่ายตัวเองเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
เนาะ
ค้างไหม ไม่ค้าง
มี แม่ ผมจะทะเลาะกันในคลิป พ่อดิ บอกให้ผมมาเปลี่ยนทิชชู่นะ ผมทะเลาะกันในคลิปอยู่ ไม่ผมถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็จะทะเลาะกันในคลิปอะ ไม่รู้เป็นไร
ถ่ายทำไม
ฮะ
เพราะว่า
ไม่หมายถึงว่าผมไลฟ์สดไงใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็เลย ถ่ายตัวเองเนี่ยแหละ บอกพ่อว่าในคลิปเขาดูอยู่นะ นะ
โอ้ยัง
ฮะ
ตกแล้วยัง
สงบแล้วสงบแล้ว เมื่อกี้พ่อจะโวยวายนะใช่ไหม จะโวยวายนะใช่ไหม
รถเข็นมาด้วยเหรอ
ใช่
โอ้จะเข็นยังไงล่ะลูก
อ๋อเขียนได้
ฝนตกขนาดนี้
เขียนได้ไหม
อู้เจ็บอ่ะ มือเป็นแผล
คนเขาดูอยู่เนี่ยมีคนมาทักทายแล้ว คนทักทายทั้ง3 คน
ผู้บ่าว
10 คนนั่นนะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็คือตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับพายุเข้าด้วย นะทุกคน นะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับ
ไม่ได้เอาร่มไปเหรอ
ที่ กดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับทุกคนก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แม่เมื่อกี้แม่ถามว่าอะไรนะ
ไม่ได้เอาร่มไปเหรอ
เอาล่มไป แต่พ่อบอกว่า ทำแบบนี้นี่แหละ ก็คือเป็นวิธีการกินนะครับทำอาหารกิน นะครับ ก็คือ ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าวิ่งอะไร
ส่งของ
ส่งของนะทุกคนเหมือนแก๊ปเลยนะครับ
ทำปั๊บส่งปุ๊บเลย
ก็เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวพรุ่งนี้ มันฝนตกใช่ปะ แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปให้ฟังเนาะ ว่าการส่งอ่ะเป็นไงนะครับ ซึ่งบางทีมันก็อธิบายไม่ถูกมันเลือกไม่ได้เนาะ ก็คือตอนนี้รอเขาทำอาหารให้อยู่นะครับ ก็รออีกนานนะทุกคน อ่ะ ก็จะ ประมาณนี้เลยเนาะ สู้แดดสู้ฝนอะไรไม่ได้หรอกนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคไหมทุกคน ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีการสนับสนุนกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่โบกทักทายแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มาหวัดดีผมนะครับผมต้องขอบคุณนะครับหวัดดีพี่ๆทุกคนนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอ้คนดู2คนแล้วเหรอ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ดู2คนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค เข้าใจกันหน่อยเนาะ ว่ามันเป็นยังไงไม่รู้อะครับ ใครที่รักษาสุขภาพปลอดภัยเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ตอนนี้คนมาดูตั้ง3คนแล้วเนาะแต่กดไลค์ไม่เยอะนะทุกคนกดไลค์เข้ามาเยอะเลยนะครับ100คนเลย นะครับ ถ้ากดไลค์เยอะนะครับ ก็ดีไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ โอเค นะครับ โหคนหายไปตั้งหนึ่งเลยเหรอ คนหายไปตั้งหนึ่งเลยนะครับทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปเนาะ ก็จะไปไลฟ์ TikTok อีกนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ TikTok เปิ้ล Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะ search หาเข้าไปเลยคำว่าพีลำพมมีเดียนะครับ แล้วก็กดติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะครับ แปะลิงก์ให้กดติดตามรัวๆนะครับ ให้ถึง1,000 คน ตอนนี้มีแค่ประมาณ380กว่าคน ก็เหลือ800เนาะ ก็เหลือประมาณ700กว่าคนเนาะ ก็ยังไม่ครบ1,000 คนเท่าไหร่นะ กดติดตามให้ด้วยนะทุก TikTok นะทุกคน โอเค นะครับ ก็ มีประมาณเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ โอเค คลิปนี้ก่อนไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ